Hi ครับปัสคาครับก็ นี่ครับผมก็ได้ทำการสร้างภาษา programming language เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งภาษาตัวเนี้ย มันมีชื่อว่า DeepX ซึ่งมันเป็นภาษาแรกในชีวิตของผมที่ผมได้ทำอย่างจริงจัง นะครับผม ซึ่ง example อยู่ใน GitHub source code อยู่ใน GitHub สร้างในภาษา Haskell นะครับ ก็โทเค็นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมายกตัวอย่างการเขียนเลยกันแล้วกัน เพราะว่า ทุกอย่างคุณสามารถเรียนรู้ได้จาก GitHub อยู่แล้ว ก็วิธีการเขียนนะครับ สมมติว่าคุณต้องการจะปริ้นให้คุณเขียนว่า หรือว่า write hello แล้วก็ world วิธีรันนะครับ ใน GitHub จะมี install เวลาที่คุณดาวน์โหลดมา มันจะเป็น exe นะ วิธีการรัน ให้คุณเปิด PowerShell ขึ้นมา copy path เขียนว่า และ ตามด้วย path ผ่าน compiler นะครับ แล้วก็ ตามด้วยลิงก์ จากนั้นก็จะรันเรียบร้อย อ่ะ สมมติว่า คุณต้องการจะขอโทษใครสักคนหนึ่งจำนวน 100 ครั้ง ให้คุณเขียนฟังก์ชัน sorry แล้วก็เขียนว่า while เปิดวงเล็บ แล้วก็ให้เขียนว่า a เท่ากับ 0 แล้วก็บอกว่า a น้อยกว่า 100 นะครับ ซึ่งก็คือให้ a อ่ะมันน้อยกว่า 100 แล้วทำการ a เท่ากับ a บวก 1 ทุกๆ ครั้งที่มันลูป 1 ครั้ง มันจะบวกไป 1 ใน a ทำให้ a มันจะเท่ากับ ลูป 1 ครั้ง a มัน 1 อันนี้ลองครั้งที่ 2 ก็จะ 2 ไปเรื่อยจนกว่า มันจะ มากกว่า 100 นะครับ ซึ่งมันจะไม่เลย 100 ไป อ่ะ ให้คุณเขียนว่า write sorry อ่าฮะ แล้วก็ให้รันฟังก์ชัน sorry ก็จะเห็นว่า มันทำการเขียนออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สมมติว่า คุณต้องการจะสร้างเกม random ของให้เพื่อนคุณสักคนหนึ่ง คุณสามารถเขียนว่าฟังก์ชัน random ถ้า ผมจะสมมติว่า ran เท่ากับ ran เท่ากับ get line แล้วก็เขียนว่า choose Number 0 ถึง 10 อ่ะ จากนั้นก็เขียนว่าถ้า land เท่ากับ 3 ให้เขียนว่า skibidi แล้วก็เขียนว่า else เขียนว่า not sigma อ่ะ พอรันปุ๊บ ลืมขอฟังก์ชัน พอรันปุ๊บ สมมติว่าเรากด 3 มันก็จะพิมพ์ว่า skibidi ถ้าตอบ 1 ก็จะเขียนว่า not sigma นะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะสอน ก็คือสร้างไฟล์ สร้างไฟล์คุณสามารถเขียนได้ว่าฟังก์ชันชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรอะไรก็ได้ แล้วก็เขียนว่า get line ผมก็จะเขียนว่า yes ทับ no แล้วก็เขียนว่า want to make new file โอเค แล้วก็ถ้าเขียนว่า if arg เท่ากับ yes ก็จะให้มันทำการ test make แล้วก็ตามด้วยไฟล์ ผมอยากจะให้มันสร้างเป็น test dot py แล้วกันนะ แล้วก็ else ก็จะทำการให้มัน a เท่ากับ 0 write a มากกว่า 1 แต่ผมจะทำให้มันลูปตลอดกาลในการ write เบอร์แต่จะไม่บวก 1 แล้วก็พอรันปุ๊บ ถ้าพิมพ์ว่า yes ก็จะสร้างไฟล์ test.py ขึ้นมา แต่ถ้ารันอะไรก็ตามที่ยังอื่น เช่น no มันก็จะสร้างเบอร์แบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ ลอง test ดูว่ามันไปได้ไกลแค่ไหน สมมติว่าผมสร้าง i เท่ากับ i บวก 1 แล้วก็เบอร์เท่ากับ i อ๋อ not available อ๋อ โอ้ไวมาก ไวมาก ไวมาก โอ้ โอเค เอาเป็นว่า ประมาณนี้ครับ ก็ ส่วนว่า ผมจะเขียนประมาณนี้แล้วก็ รัน แล้วก็เจอกันครับ